สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะ หุ้นนิเคอิเช้าเป็นหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้ากับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับเช้านี้ เลขจะออก9 โมงนะครับ9 โมงครึ่งนะ หุ้นจะออก9 โมง9 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้รอบเช้าเข้านะแต่รอบบ่ายหลุดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับต้องเอาให้ได้ทั้งสองรอบนะวันนี้นะเช้ากับบ่ายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับประมาณนี้ครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่จะมาฝากทุกๆท่านนะครับครับขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ เตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบแล้วก็ยาดมด้วย คำนี้นะครับ สีน้ำเงินก็ต้องสีขาวสิเนาะ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะเด่นนะจดเอานะครับเลขสูงนะ เด่นหุ้นนิเคอิเช้า789นะครับ ขอเน้นที่7นะครับ กับ9นะ กับ9นะครับลอง8นะครับ7กับ9ลอง8 7 8 9คู่กับอะไร0 1 2 3 4นะครับจับคู่กันเลยนะครับเขาเรียกว่าวินกันนะ7ก่อนนะ ก็7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7นะครับส่วน9ก็9 0 0 9 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9นะครับ ตัวรองก็มี8นะครับ8 0 0 8 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8นะครับตัวรองก็คือ8นะใครชอบ8ก็จัดไปนะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินวินวินนะครับ วินก็มี 7 กับ 9 นะครับ0 1 2 3นะวินนะครับวินกันนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยคราวนี้ ชม7 8 9นะครับเน้นที่7 8 9ขอฟันธงที่7นะรอง9นะครับส่วน8ก็เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ7 8 9 0 1 2 3 4นะครับขอเลือกที่0 1 2 3นะใครชอบเลข4ก็จัดไปนะครับ70 07 71 17 72 27 73 37 90 09 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9นะครับส่วน8กับ80 08 81 18 82 28 83 38นะครับ ตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับ7 9 0 1 2 3นะครับ ครับ ตามนี้นะครับ เน้นที่ลูดนะลูดกับวิ่งเป็นหลักนะครับ7กับ9นะครับส่วน8ใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูสีเขียวดูนะครับ7117 8118 7337 8338 9119 9339อันนี้เด่นนะครับเด่นนะสำหรับสายเจาะว่างั้นเถอะสายวินก็อีกตัวหนึ่งนะครับทางนี้นะสายวินนะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเน้นที่ ลูดนะครับเป็นหลักนะลูดนะลูดหรือวิ่งนะครับเป็นหลักนะ ก็คือ7นะครับ กับ9นะครับส่วน8เป็นตัวรองนะใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้7กับ9นะครับ หุ้นนิเคอิเช้าก็มีตามนี้นะครับ capture หน้าจอได้เลยนะครับคราวนี้ถ่ายภาพหน้าจอไว้แล้วก็จดเอาแล้วก็ติ๊ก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 เอานะครับแล้วก็ไปพิจารณาดูอีกทีนะชนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ จดแล้วยังจดแล้วยัง ครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันสุดท้ายแล้วนะเสาร์อาทิตย์หยุดนะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็ไม่อยู่นะบอกไว้ก่อนนะฝากประกาศข่าวด้วยเสาร์อาทิตย์อาจารย์หยุดนะเพราะว่าจะเดินทางไป ต่างจังหวัดนะครับ อาจารย์จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะเสาร์อาทิตย์นะ ที่หัวเราะไม่ใช่อะไรตัวเองอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วไง อาจารย์จะเดินทางนู่นจะเข้ากทมเข้ากทม วันศุกร์ ไปเช้าวันเสาร์ออกเดินทางเช้าวันเสาร์ แล้วไปถึงกรุงเทพก็เย็นๆแล้วก็นอนคืนหนึ่งแล้วก็ วันอาทิตย์ก็เป็นวันงาน พองานเสร็จบ่ายๆก็เดินทางกลับแล้ว ก็มาพบกันใหม่วันจันทร์นะครับวันจันทร์นะแต่วันเสาร์นี่จะลงเลขไว้ให้อยู่ เพราะว่าจะทำตั้งแต่วันศุกร์พรุ่งนี้แหละทำไว้ตอนกลางคืนจะลงเลขวันเสาร์ไว้ให้อยู่แต่วันอาทิตย์นี่ไม่รับประกันนะว่าวันอาทิตย์นี่ไม่รับประกันว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะว่าคงจะยุ่งมากครับประมาณนี้เพราะวันอาทิตย์เป็นวันงานประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากข่าวให้ทุกๆท่านทราบกันแล้วกันนะครับว่าเสาร์อาทิตย์อาจารย์เงียบจังอะไรเงี้ยก็ไปเจอกันวันจันทร์กันแล้วกันนะครับอาจจะติดขัดบ้างในบางเลขบางหุ้นบางอะไรเงี้ยนะมีโอกาสก็จะไลฟ์สดมานะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ฝากข่าวด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์ไม่สะดวกจะหยุดจะเข้ากทมนะครับเข้ากรุงเทพนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะวันศุกร์นะมีเงินกันเยอะๆนะครับประมาณนี้นะครับ